Hello everyone สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับ English Class นะคะ วิชาภาษาอังกฤษในชั้นป .หนึ่ง กับครูดาค่ะ คลิปนี้นะคะจะใช้ควบคู่กับใบงาน ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้นะคะ หากมีข้อซักถามถามคุณครูมาได้ตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ทางเบอร์โทรศัพท์ หรือทางไลน์นั่นเองนะคะ ครั้งนี้นะคะเราจะทบทวนเรื่องสีไปด้วย แล้วก็จะมีเรื่องเพิ่มเติมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ ให้นักเรียนสังเกตดูดีๆ สังเกตตัวอักษรก่อนก็ได้นะ แล้วก็พูดตามนะคะ Show me a red apple. Show me a red apple. Show me ก็คือ ชูให้ดูหน่อย ชูอะไร A red apple. Red สังเกตนะคะ เป็นสีแดง ก็แปลว่าสีแดงนั่นเอง คำหลังก็คือ apple รวมกันแล้วก็คือ show apple ผลสีแดงให้ดูหน่อย เด็กผู้หญิงก็คือ ชูขึ้นมาและพูดว่า here it is. Here it is ก็แปลว่า อ่า นี่นะ ตัวอย่างต่อมานะคะ Point to the yellow umbrella. Point to the yellow umbrella. Yellow ก็คือตามสีเลยค่ะ สีเหลือง Point to หมายถึง ชี้ให้ดูหน่อย ชี้อะไร The yellow umbrella ก็คือ ร่มคันสีเหลืองนั่นเอง คนที่ชี้ก็จะพูดว่า That's the yellow umbrella. That's the yellow umbrella. ต่อมาค่ะ รูปเดิมเลยนะคะ รูปประโยคเดิม Show me a red cup. Show me a red cup. ชูแก้วสีแดงให้ดูหน่อย คนที่ชูก็จะพูดว่า Here it is. Here it is. อ่ะ นี่นะ ดูสิ ต่อมา Point to the green apple. Point to the green apple. คนตอบก็จะพูดว่าพร้อมกับชี้ไปนะคะ This is the green apple. This is the green apple. นี่ไง แอปเปิลสีเขียว เพราะคนที่ขอให้ชี้ให้ดูก็คือเขาพูดว่า point to the green apple ก็คือชี้ไปที่แอปเปิลผลสีเขียวให้ดูหน่อยนั่นเอง จากประโยคต่างๆเมื่อกี้นี้นะคะ ทั้งสี่ข้อก็คือจะเป็นประโยคคำสั่งนะ <coughs> เป็นการขอให้เรานะคะ ยกสิ่งของชี้หรือว่าโชว์ให้ดูนะคะ รูปแบบประโยคคำสั่งนะคะ แสดงสิ่งของให้ดู เริ่มแรกจะเป็นกรอบสีส้มเล็กๆนะคะ อันแรกก็คือ show me a แล้วจะตามด้วยสิ่งของตัวอย่างนะคะ ดูที่ลูกศรแนวนอน show me a ตัวอย่างเช่น yellow cup รวมกันแล้วเป็น show me a yellow cup ก็แปลว่า แสดงอะไรหรือว่าโชว์อะไรคะ แก้วสีเหลือง ให้ดูหน่อย คนที่แสดงให้ดูก็จะพูดว่า here it is อีกหนึ่งอย่างนะคะ ถ้าเราจะต้องการให้ชี้ให้ดูว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นยังไง สีอะไร เราจะพูดว่า point to the แล้วตามด้วยสิ่งของแล้วก็สีนะคะ ก็คือ red umbrella red umbrella ตัวอย่างนะคะ สีจะมาก่อน แล้วก็ตามด้วยคำนามหรือสิ่งของสิ่งนั้น รวมกันแล้วเป็น point to the red umbrella ขณะชี้ไปที่สิ่งของก็จะให้พูดว่า that's the red umbrella ก็คือ that's the แล้วตามด้วยสีแล้วก็สิ่งของนั้นชิ้นนั้นนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลย ข้อที่หนึ่งคำว่า red ข้อที่สอง yellow ข้อที่สาม blue หากนักเรียนจำไม่ได้นะคะ ก็ไปทบทวนตามหน้าหนังสือที่คุณครูระบุไว้ที่แผ่นแรกนะคะ ของใบงาน นี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ ข้อที่หนึ่ง red ก็คือสีแดง ต่อมานะคะ ให้นักเรียนวาดภาพระบายสีตามโจทย์ที่กำหนดให้นะคะ Show me a red cup ก็คือข้อที่หนึ่ง คนตอบก็จะพูดว่า คนที่ชี้แสดงให้ดูก็จะพูดว่า here it is ที่อยู่ในกรอบ ดังนั้นนักเรียนก็วาดรูปได้เลย ข้อที่สอง point to the green tree that's the green tree point หมายถึงการชี้นั่นเองนะคะ ก็คือรูปภาพดังนี้เลย ต่อมานะคะ ให้นักเรียนเติมตัวอักษรที่หายไป ข้อที่หนึ่งอะไรหายไปนะคะครูเฉลยให้แล้วก็คือตัว R อ่านว่า red ก็คือสีแดง ข้อที่สองค่ะตัว B คือ blue สีน้ำเงินนั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยเนาะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มีเพียงเท่านี้ หากมีข้อซักถามตรงไหน ถามคุณครูมาได้ตลอดเลยนะคะ โอเค see you goodbye.